เรื่องของสถานการณ์ความขัดแย้งจุดร้อนจุดโจมตีครั้งใหม่ที่เกิดขึ้นค่ะระหว่างอินเดียกับปากีสถานนะคะซึ่งเป็นชาติมหาอำนาจในเอเชียใต้ทั้งคู่เลยแล้วก็เป็นชาติที่มีอาวุธนิวเคลียร์อยู่ในครอบครองทั้งคู่ด้วยค่ะทั้งสองประเทศนี้มีความขัดแย้งต่อเนื่องกันมายาวนานหลายสิบปีนะคะเนื่องจากว่ามีพื้นที่พิพาทชายแดนระหว่างกันแต่ว่าเหตุการณ์มาสุกงอมมาปะทุครั้งใหญ่เมื่อ2สัปดาห์ก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อมีเหตุการณ์กราดยิงนักท่องเที่ยวจำนวนถึง26คนในแคว้นแคชเมียร์ฝั่งของอินเดียนะคะจนกระทั่งนำมาสู่เหตุการณ์ในวันนี้ค่ะอินเดียได้เปิดฉากโจมตีใช้เครื่องบินรบนะคะไปโจมตีพื้นที่เป้าหมายนะคะรวมทั้งหมดเนี่ย9พื้นที่เป้าหมายด้วยกันค่ะในฝั่งของปากีสถานนะคะเพื่อหวังที่จะจัดการกับฐานปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้ายเหตุการณ์โจมตีครั้งนี้ค่ะมีรายงานความสูญเสียเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าทั้งฝั่งของอินเดียแล้วก็ปากีสถานมีรายงานผู้เสียชีวิตรวมกันเนี่ยทั้งหมด36คนแล้วแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากด้วยค่ะในขณะเดียวกันปากีสถานก็ตอบโต้นะคะด้วยการยิงเครื่องบินรบของอินเดียร่วงลงไปถึง5ลำด้วยกันค่ะพาคุณผู้ชมไปดูผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะกับกรณีการสู้รบโจมตีกันรอบล่าสุดของอินเดียกับปากีสถานค่ะซากของเครื่องบินขับไล่ไอพ่นของอินเดียที่ตกกระจายอยู่บนพื้นในหมู่บ้านอูยานเขตภาวามาในแคว้นจัมมูแคชเมียร์ซึ่งรัฐบาลท้องถิ่นแคชเมียร์ฝั่งปากีสถานออกมาให้ข้อมูลนะคะว่ามีเครื่องบินขับไล่ไอพ่นของอินเดียเนี่ยถูกยิงตก3ลำในพื้นที่บริเวณนี้ ในขณะที่โฆษกของกองทัพปากีสถานค่ะก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าปากีสถานนั้นสามารถยิงเครื่องบินรบของอินเดียจำนวนทั้งหมด5ลำค่ะถูกยิงตกที่บริเวณพื้นที่ชายแดนซึ่งในจำนวนนี้รวมไปถึงเครื่องบินขับไล่ราฟาลของฝรั่งเศส3ลำด้วยนะคะหลังจากที่เครื่องบินรบของอินเดียเหล่านี้เนี่ยได้ถูกส่งเข้ามาโจมตีในพื้นที่ของปากีสถานรวมถึงพื้นที่ของแคชเมียร์ฝั่งปากีสถานรวมทั้งหมด9จุดด้วยกันค่ะทางกองทัพอินเดียนั้นก็ยอมรับนะคะว่าเครื่องบินขับไล่3ลำถูกยิงตกระหว่างปฏิบัติภารกิจทางทหารในปากีสถานจริงค่ะ อินเดียนั้นมีเครื่องบินขับไล่ราฟาลในกองทัพมากถึง36ลำนะคะเพิ่งจะลงนามในข้อตกลงกับฝรั่งเศสไปเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เองค่ะเป็นการลงนามเพื่อซื้อเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้เพิ่มอีก26ลำรวมมูลค่าทั้งสิ้นค่ะมากกว่า 7,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 242,793 ล้านบาทนะคะแล้วก็คาดว่าจะเริ่มส่งมอบได้ตั้งแต่ปี 2573 นี้เป็นต้นไป นอกจากนี้มีรายงานด้วยนะคะบอกว่าช่วงกลางดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมามีเสียงระเบิดรุนแรงดังขึ้นหลายครั้งค่ะที่บริเวณใกล้ๆกับภูเขา รอบเมืองมูซาฟาราบัตในภูมิภาคแคชเมียร์นะคะส่วนที่อยู่ในความปกครองของปากีสถานซึ่งต่อมารัฐบาลอินเดียก็แถลงยืนยันนะคะว่ากองทัพอินเดียเปิดฉากโจมตีสถานที่เป้าหมายรวมทั้งหมด 9 แห่งด้วยกันค่ะทั้งในปากีสถานรวมถึงในแคว้นแคชเมียร์ของปากีสถานด้วยก็ใช้ชื่อปฏิบัติการในการโจมตีครั้งนี้ว่า operation sindoor เพื่อทำลายโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายที่เชื่อว่าใช้เป็นสถานที่วางแผนโจมตีอินเดียก่อนหน้านี้ค่ะซึ่งก็มีเหตุการณ์ที่เป็นจุดแตกหักเกิดขึ้นนะคะเพราะว่ากลุ่มติดอาวุธมุสลิมบุกสังหารนักท่องเที่ยวชาวฮินดูในแคว้นแคชเมียร์ฝั่งอินเดียไปเมื่อ 22 เมษายนที่ผ่านมาจนมีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตมากถึง 26 คนด้วยกันเหตุการณ์ครั้งนี้แหละค่ะส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียกับปากีสถานซึ่งถือเป็น2ชาติมหาอำนาจในเอเชียใต้ที่ต่างก็มีอาวุธนิวเคลียร์ด้วยกันทั้งคู่นะคะเรียกว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของสองประเทศนั้นกำลังตกต่ำแล้วก็ตึงเครียดอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ทางด้านกองทัพของปากีสถานเองได้แถลงประณามการกระทำของอินเดียด้วยนะคะว่าเป็นการรุกรานทำให้ผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตถึง 26 คนบาดเจ็บอีก 46 คนอาคารบ้านเรือนและมัสยิด 2 แห่งเสียหายอย่างหนักรัฐมนตรีกลาโหมปากีสถานบอกว่าทุกสถานที่ที่ถูกอินเดียโจมตีนั้นเป็นสถานที่ของพลเรือนไม่ใช่ค่ายของกลุ่มติดอาวุธตามที่อินเดียกล่าวอ้างการโจมตีของอินเดียถือเป็นการทำสงครามอย่างโจ่งแจ้งรัฐบาลปากีสถานได้แจ้งเรื่องต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติแล้วและปากีสถานมีสิทธิ์ที่จะตอบโต้กลับอย่างเหมาะสมซึ่งในวันนี้ค่ะกองทัพปากีสถานเองโดยการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากประชาชนกำลังตอบโต้อินเดียอย่างเต็มที่เช่นกันโดยได้ยิงปืนใหญ่ข้ามพรมแดนไปยังภูมิภาคแคชเมียร์ส่วนที่อยู่ในความปกครองของอินเดียมีรายงานผู้เสียชีวิตไปในฝั่งของอินเดีย 10 คนนะคะแล้วก็ยังระบุว่าสามารถยิงเครื่องบินรบของอินเดียร่วงไปถึง 5 ลำด้วยกัน นอกจากนี้มีรายงานด้วยค่ะว่าทั้งกองทัพอินเดียและปากีสถานยิงปืนใหญ่และสาดกระสุนปืนถล่มข้ามฝั่งกันไปมาอย่างน้อย 3 จุดด้วยกันนะคะในแคชเมียร์ที่แยกกันปกครองระหว่างอินเดียกับปากีสถานส่วนชาวอินเดียในรัฐจัมมูแคชเมียร์ค่ะออกมาชื่นชมการโจมตีของอินเดียเช่นกันว่าเป็นการกระทำที่เหมาะสมแล้วแล้วก็ออกมาให้กำลังใจกองทัพในการเปิดปฏิบัติการครั้งนี้ด้วย ส่วนท่าทีความเคลื่อนไหวจากทางเลขาธิการสหประชาชาติค่ะอันโตนิโอ กูเตเรสได้ออกแถลงการแสดงความกังวลต่อสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ระหว่างอินเดียกับปากีสถานพร้อมเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหลีกเลี่ยงการกระทำที่อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรงยิ่งขึ้นและเตือนว่าโลกไม่สามารถแบกรับความเสี่ยงจากความขัดแย้งระหว่างสองชาตินิวเคลียร์ได้อีกต่อไป ส่วนความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐนะคะออกมาประณามอินเดียค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดฉากโจมตีไปยังปากีสถานนะคะบอกว่าเป็นสิ่งที่น่าละอายและหวังว่าการปะทะกันในครั้งนี้จะจบลงโดยเร็วที่สุด ทางด้านหัวหน้าโฆษกรัฐบาลญี่ปุ่นโยชิมาสะฮายาชิแถลงแสดงความกังวลถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้โดยระบุว่าการปะทะกันอาจจะนำไปสู่การตอบโต้กันไปมาและอาจจะถูกยกระดับบานปลายไปสู่ความขัดแย้งทางทหารอย่างเต็มรูปแบบ เหตุการณ์นี้ค่ะส่งผลให้ความตึงเครียดทางการทูตระหว่างสองประเทศทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นไปอีกอินเดียนั้นก่อนหน้านี้ประกาศระงับนะคะเป็นการระงับสนธิสัญญาน้ำอินดัสซึ่งเป็นข้อตกลงสำคัญที่มีมาตั้งแต่ปี 2503 ว่าด้วยการจัดสรรน้ำจากแม่น้ำในแคว้นแคชเมียร์ให้ทั้งสองประเทศสามารถใช้ประโยชน์จากน้ำได้ร่วมกันในขณะที่ปากีสถานก็ตอบโต้เช่นกันค่ะประกาศระงับข้อตกลงชิมลาพร้อมทั้งสั่งปิดพรมแดนและปิดน่านฟ้าสำหรับเครื่องบินและการขนส่งจากอินเดียทั้งหมด นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่าถ้าหากไม่มีความพยายามในการเจรจาทางการทูตเหตุการณ์ครั้งนี้อาจจะลุกลามบานปลายกลายไปสู่สงครามแบบเต็มรูปแบบได้ในเวลาอันใกล้พร้อมทั้งเตือนด้วยนะคะว่าทั้งอินเดียและปากีสถานต่างก็เป็นประเทศที่มีศักยภาพทางทหารสูงและต่างฝ่ายต่างไม่ต้องการเป็นผู้ที่ยอมถอยในเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN ข่าวค่ำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยค่ะ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการข่าวสดๆ รวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจด้วยค่ะ